บุญบาปนี่มีอยู่คือเงาติดตามเฮาสู่ยามบ่มีเว้นเฮาพามันเล่นพามันเต้นแหลนคันเฮาแอะแอนฟ้อนเงานั่นก็แอนนำพายทำกรรมบาปเว้นกะนำง้างไผผู้ทำกรรมสร้างเว้นกะนำกรรมกะจองอยู่ปราสาทหมื่นห้องก็ตายแท้ดังกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน มื้อนี้ก็มาพบกับพ่อใหญ่หล้าอีกเนาะสิเว้าถึงเรื่องพุทธทำนายตอนที่สองคือการใช้บุญสร้างความสำเร็จในปัจจุบัน การใช้บุญเพื่อ ผ่อนหนักให้เป็นเบาในบัน ในการทำกรรมแต่ปางก่อนพี่น้องจะได้ผ่อนกรรม คือพระอาจารย์เพิ่นว่านะ ถ้ากรรมเฮาหลาย เฮาก็ปฏิบัติหลายสร้างบุญหลายมันก็อาจสิผ่อนหนักให้เป็นเบาได้เนาะพี่น้องเนาะคือเพิ่นว่าว่าเกลือหนึ่งช้อน เทลงน้ำหนึ่งแก้ว ก็จะเกิดความเค็มพี่น้อง ถ้าเกลือหนึ่งช้อน เฮาเอาไปเทลงมหาสมุทรหรือเทลงแม่น้ำโขงจังซี้ความเค็มก็สิจางหายไปหรือผ่อนหนักให้เป็นเบาได้เนาะพี่น้องเนาะ เอามาฟังกันพี่น้องการใช้บุญสร้างความสำเร็จในปัจจุบันพี่น้อง พวกเราชาวพุทธแต่ละคนล้วนเคยทำบุญให้ทานมาแล้วทั้งสิ้นในทั้งชาตินี้และชาติก่อนถ้าจะนับบุญก็คงใหญ่กว่าภูเขาเหล่ากาเพิ่นว่า หรือเท่าก้อนโลก แต่บ่รู้จักใช้บุญของตนเองให้เกิดประโยชน์ ในปัจจุบันชาติจึงต้องรอคอยแล้วจึงจะไปรับบุญในสวรรค์ คนทำบุญจึงชอบบ่นว่า ทำแต่บุญไม่เห็น ได้ดีสักที ที่เป็นเช่นนี้เพราะเขาไม่เคยให้ บุญแก่เทวดาที่รักษาตัวเอง ไม่เคยให้เจ้ากรรมนายเวรที่จองจำตัวเองอยู่ บ่เคยให้กับเทวดาและญาติทิพย์คือเทวดาผู้ที่รักษา เฮือนซานลานแปนของเฮาเทวดารักษาขอบเขตของเฮาหรือเทวดารักษาหัวสวนไร่นาของเฮา เทวดาที่รักษาเจ้าตัวของเฮาเทวดาเหล่านั้นบางองค์อาจมีบุญน้อย บุญอาจสิใกล้สิเบิดฤทธิ์ก็มีน้อยจึงบ่สามารถซอยเหลืออิหยังเฮาได้ เพราะฉะนั้นเฮาต้อง ได้อุทิศบุญได้ทำบุญสร้างบุญอุทิศบุญเพื่อเขา แต่ถ้าเขาได้รับบุญจากเฮาบ่อยๆ เขาจะกลายเป็นเทวดาที่มีฤทธิ์มีอำนาจ สามารถช่วยเหลือให้เฮาประสบความสำเร็จดั่งใจหมาย บางคนอ้างว่าทำบุญทุกครั้งก็กรวดน้ำให้เทวดา และเจ้ากรรมนายเวรทุกครั้ง ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง โปรดเข้าใจว่าท่าน ท่านให้ไม่เป็น เขาจึงไม่ได้รับ เช่น ให้ไม่เจาะจงหรือแสงบุญหมดแล้วจึงมากรวดน้ำให้เขา เขาก็ไม่ได้รับ เมื่อกำลังให้ของแก่ไผบ่ว่าจะถวายของแก่พระสงฆ์พ่อแม่พี่น้องญาติมิตร แม้กระทั่งให้ข้าวหมากินให้ <coughs> ขออภัยครับ <coughs> ให้อาหารปลาโรยเศษอาหารให้มดกิน ย่อมเกิดกระแสบุญขึ้น เป็นแสงเรืองรองแผ่ออกจากตัวผู้ที่กำลังให้เพียงไม่กี่เสี้ยววินาที แสงบุญนี้จะพุ่งหายขึ้นไปยังบนเบื้องบนแล้วสะสมกันเป็นก้อนบุญของผู้ให้อยู่บนเทวโลก ดังนั้นขณะให้ของแก้ไผจิตควรอธิษฐานจิต คิดทันทีว่า บุญนี้จงเป็นของเทวดาผู้รักษาตัวข้าพเจ้า และบุญนี้จงเป็นของเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า หรือบุญนี้จงเป็นของเทวดาภูตผีปีศาจเปรตครุฑนาคยักษ์ที่อาศัยอยู่ในเรือกสวนไร่นาของข้าพเจ้า หรือบ้านเรือนของข้าพเจ้า หรือบุญนี้จงเป็นของเทวดาผู้รักษาบุตรหลานของข้าพเจ้า จงเป็นของเทวหรือจงเป็นของเทวดาผู้รักษาบิดามารดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ขึ้นอยู่กับว่าเฮาต้องการแก้ไขในจุดใด เช่น บุตรของเฮาเกเรเหลือเกิน ชอบสร้างแต่ความเดือดร้อน สั่งสอนบ่ฟังแบบนี้ต้องให้เทวดาผู้รักษาตัวเขาเป็นผู้ตักเตือน วิธีที่เทวดาตักเตือนนั้น ท่านจะสั่งการไปที่ความคิดความนึกคิดในจิตของเขา ถ้าเทวดาประจำตัวเขาเป็นมิจฉาทิฏฐิเมื่อใด รับบุญบ่อยๆ เทวดาก็รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเอง มีชีวิตสบายขึ้น มีฤทธิ์อำนาจขึ้น เขาก็จะทราบได้เองว่าสิ่งที่ได้นั้นมาจากไหน อุทิศให้ท่านก็อธิษฐานว่า เมื่อเทวดาได้รับบุญแล้วขอให้มีความสุข มีกินมีใช้เสื้อผ้าที่อยู่อาศัยและขอให้ อบรมตักเตือนลูกของข้าพเจ้าให้เป็นคนดี ได้ดังนี้พี่น้อง ไม่นานเกินรอ จะเกิดกรณีพิสดารพี่น้องขึ้นกับบุตรเกเรคนนั้น จนต้องเปลี่ยนประพฤติกรรมเป็นคนดีแน่นอนพี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดถูกทำถูกทุกอย่างมันก็ได้ผลเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาเฮ็ดบ่เป็นทำบ่เป็นมันก็ทุกอย่างมันก็ไร้ผลเนาะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นเว้าว่ากันเว้ามาก็น่าคิดเนาะพี่น้องเนาะพากันคิดพิจารณาเบิ่ง สามีหรือภรรยาคู่ครองของตนเป็นที่น่าเอื่อมละอาเหลือเกินอยากให้คู่ ครองดี รักเราและเลิกความประพฤติชั่วเลวไหล ก็ให้ทำแบบเดียวกันพี่น้องให้อุทิศบุญให้เทวดา ผู้รักษา แบบเดียวกับเฮาอุทิศบุญให้กับ บุตรหลานเฮาแหละพี่น้อง กิจการ กิจการค้าของท่านล้มเหลวหรือซบเซาเมื่อท่าน ได้บุญทุกครั้งอุทิศให้เทวดาประจำ ตัวของท่าน และเทวดาที่ดูแลกิจการร้านค้า พร้อมกันแล้วอธิษฐานว่า เทวดารับบุญของเราแล้วโปรดช่วยเหลือ กิจการธุรกิจของเราให้ประสบความสำเร็จด้วยเถิด ถ้าร่ำรวยขึ้นจะทำบุญให้ท่านยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก จะใช้ จะใช้คำเรียกว่าตนเอง ว่าข้าหรือเราก็ได้ทั้งนั้น <coughs> ร้านค้าร้านขายจะเป็นร้านอะไรก็แล้วแต่เมื่อทำบุญก็ให้อุทิศแก่เทวดารักษาร้านค้านั้นด้วย เทวดารักษาร้านค้า เพิ่นก็คือลูกของพระ พระเจ้ากรุงพาลีพี่น้องเพิ่นชื่อว่า พระชัยมงคลพี่น้องชื่อของเทวดาเพิ่นชื่อว่าพระชัยมงคล เมื่อเทวดา ได้รับบุญแล้วโปรดเรียกลูกค้ามาอุดหนุนให้มากขึ้นด้วยเถิด พี่น้อง อันนี้คืออุทิศบุญให้เทวดาร้านค้าบ้านเรือนหรือพระ ชัยมงคลพี่น้องพระชัยมงคล การอุทิศบุญไม่ต้องพูดไม่ต้องกรวดน้ำ ให้ใช้การคิด ต้องรีบคิดทันทีอย่าซักซ้าเพราะแสงบุญที่เกิดขึ้น จะดำรงอยู่ไม่กี่วินาทีแล้วจะหายไปสู่สวรรค์ ถ้าฝึกบ่อยๆ เราจะชำนาญในการคิด เพราะมีกระแสแรงกว่าการพูดออกจากปาก เวลาย้อน เวลาหย่อนก้อนข้าวลงในบาตรให้คิดส่งบุญทันทีพี่น้อง และคิดให้ชัดเจน อย่ายืนเลื่อนลอย อย่ายืนลังเลพี่น้อง ให้ของแก่ไผเมื่อหลุดจากมือเฮาไปให้คิดทันทีอย่าช้า อันนี้ก็คือเฮาต้องฝึกหัดเด้อพี่น้องเด้อ ให้เฮาพากันฝึกหัดเอาเด้อ แบบใดสิดีเฮาหัดเอาฝึกเอาทุกอย่างนะบ่มีขายได้พี่น้องเอ้ยความดีทุกอย่างบ่มีขาย ผู้ใดอยากได้เพิ่นว่าให้เฮ็ดเอาเพิ่นว่าบ่ได้ให้ซื้อเอาเด้อพี่น้องมันบ่มีขายความดีสิ่งทำดีต่างๆนั่นไม่มีขายถ้าผู้ใดอยากได้ให้ฝึกเอาเฮ็ดเอาพี่น้อง การรักษาโรคภัยที่เกิดจากกับตัวเฮาสืบเนื่องมาจากเจ้ากรรมนายเวรผู้เคียดแค้นชิงชังกระทำทั้งสิ้นพี่น้อง พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ฆ่าสัตว์ย่อมอายุสั้น ผู้เบียดเบียนสัตว์ย่อมสุขภาพไม่แข็งแรงเพิ่นว่า ดังนั้นการรักษา การรักษาต้องส่งบุญไปให้เจ้ากรรมนายเวรสะก่อน ที่ทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยนั้นๆ และให้เทวดาผู้รักษาตัวเฮาในขณะเดียวกันโปรดอธิษฐานหมอใดยาใดที่สามารถรักษาอาการนี้ให้หายขาดขอให้เทวดาจงเทขอให้เทวดาประจำตัวผู้ข้าจงไปนำหมอนั้นมารักษาตัวผู้ข้าตัวเราเจ้ากรรมนายเวรได้รับบุญของเราแล้ว จงขออโหสิกรรมให้ด้วย ถ้าเราหายเราจะทำบุญให้แก่ท่านยิ่งยิ่งขึ้นไป อันนี้คือคำคำอธิษฐานในใจเฮาฝึกหัดอธิษฐานฝึกหัดทำนะพี่น้องเนาะ ฝึกหัดทำให้มันคล่องแคล่วว่องไวและจะได้ผลในที่สุดพี่น้อง การอธิษฐานเบิกบุญเก้าอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรที่รบกวน ควรทำควรทำวันละหลายๆครั้งหรือทำบ่อยๆจนเขาพอใจพี่น้องจนเขาพอใจอาการป่วยของเฮาก็จะหายเร็วขึ้น วิธีให้บุญแก่เจ้ากรรมนายเวรพี่น้อง วิธีการให้บุญแก่เจ้ากรรมนายเวรควรจะทำดังนี้เป็นตัวอย่าง เช่นคนป่วยโรคมะเร็งจุดไหน เมื่อส่งบุญไปให้ก็คิดว่าบุญนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรที่ก่อให้เกิดการเจ็บป่วย พวกเชื้อมะเร็ง เมื่อได้รับบุญแล้ว ขอให้มีชีวิตที่ดีขึ้น มีภพภูมิที่สูงขึ้น จงหลุดพ้นจากภาวะชีวิตขั้นต่ำเดียวนี้ เมื่อเมื่อเราหายแล้วเราจะทำให้แก่พวกเจ้า ส่งชีวิตให้พวกเจ้า ให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆ พวกเจ้าจงเลิกจองเวรจองกรรมในเราเถิด นับแต่บัดนี้เราจะตั้งอยู่ในศีลธรรม เลิกเบียดเบียนเข่นฆ่าชีวิตผู้อื่น ขอส่งบุญนี้จากการรักษาศีล แก่ข้าพเจ้าด้วย ผู้มีอาชีพเกี่ยวกับการฆ่าหรือเบียดเบียนสัตว์อื่น คนเหล่านี้ได้สร้างบาปกรรมทุกวัน ก่อความเคียดแค้นชิงชังให้แก่สัตว์ทั้งหลายที่ถูกฆ่าอยู่ทุกวี่ทุกวัน เขาก็จะพยายามจองล้างจองผลาญ แต่ในขณะที่บุญเก่าของเฮานั้นยังอยู่ เจ้ากรรมนายเวรก็ยังบ่มีสองพี่น้อง เจ้ากรรมนายเวรก็ทำอะไรเราไม่ได้ แต่หากเจ้ากรรมนายเวรมีช่องทางมือใด หรือบุญเก่าเฮาลดน้อยถอยลง ทางเมื่อใดวิญญาณสัตว์ที่เคียดแค้นเหล่านั้น หรือเจ้ากรรมนายเวรจะตามทวงและให้ร้ายทันที ดังนั้น ต้องพยายามไถ่ถอนกรรมของตัวเองด้วยการทำบุญอุทิศให้วิญญาณสัตว์ที่ตัวเองฆ่าหรือได้พลาดพลั้งกระทำลงไป ส่งไปบ่อยๆ เอาเนื้อสัตว์ที่เฮาเคยฆ่าเคยหยังมาทำอาหารถวายพระเลี้ยงพระเอาไปทำบุญแจกจ่ายให้คนยากไร้กินพี่น้อง และก็อธิษฐานว่าบุญนี้ให้สัตว์ทั้งหลายที่เราเคยฆ่าหรือผู้อื่นฆ่าจากคำสั่งของเรา สัตว์เหล่าใดได้รับบุญแล้วขอให้มีความสุขความเจริญมีชีวิตวิญญาณที่ดีขึ้น จงหลุดพ้นจากกรรมเวรที่เราสร้างเอาไว้ จงมีภพภูมิที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเป็นเทวบุตรเทวดาในสวงสวรรค์ เมื่อได้รับบุญจากเราแล้วจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดพี่น้อง อันนี้คือการส่งบุญเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวเว้ามาก็เวลาก็น้อยลงน้อยลงเนาะพี่น้องเนาะเวลาก็สิเบิดแล้วเอาเอาซ้ำนี้สะก่อนพี่น้องเออตอนหน้าจังว่ากันใหม่เอาอย่าลืมเด้อพากันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่หล้านี่เด้อเพื่อให้เป็นกำลังใจ สิ่งใดมันดีมีความรู้สิ่งใดน่าจะทำกับชีวิตประจำวันของเฮาพ่อใหญ่หล้าก็สิซอกนำมาหามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องสุขุสู่คนฟังเนาะพี่น้องเนาะเอาซ้ำนี้ละมื้อนี้สวัสดีครับ